วิชาทักษะการประกอบอาชีพ อช หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ระดับประถมศึกษา เรื่องการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนปฏิบัติการ แผนปฏิบัติการ คือแผนสำหรับใช้เป็นแนวทางการปฏิบัติงาน และแผนสำหรับใช้เป็นแนวทางการดำเนินงานโครงการ เป็นคู่มือในการปฏิบัติงานของผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบนำแผนไปปฏิบัติการ จะทำแผนปฏิบัติการแนวใหม่ จะเป็นแผนปฏิบัติการแบบบูรณาการ ที่มีการวางแผนพัฒนาแบบองค์รวม โดยมีผู้เกี่ยวข้องหลายคน หลายหน่วยงาน มีการกำหนดดัชนี หรือตัวชี้วัดผลผลิต และผลผลิตที่ชัดเจน วัตถุประสงค์ของการจัดทำแผนปฏิบัติการ หนึ่ง ทำให้ผู้รับผิดชอบในการนำแผนปฏิบัติทำงานได้สะดวกและมีระบบมากขึ้น สอง ทำให้ผู้ที่ทำหน้าที่ควบคุมกำกับและดูแลงาน หรือโครงการสามารถเข้าใจรายละเอียดของแผนและตรวจสอบงานหรือโครงการได้อย่างง่าย ไม่เสียเวลามาก สาม ทำให้ผู้ติดตามและประเมินผลสามารถติดตามและประเมินผล หรือประเมินผลโครงการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สี่ ช่วยให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนปฏิบัติการประหยัดเวลาและงบประมาณ ห้า การวัดผลความสำเร็จของแผนปฏิบัติการมีความชัดเจน เพราะมีตัวชี้วัดผลการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรมและสามารถวัดได้จริง หก กำหนดงานหรือโครงการตามแผนปฏิบัติการแบบใหม่ ผู้กำหนดงานหรือโครงการจะต้องคำนึงถึงดัชนีวัดความสำเร็จแบบสมดุล สามารถตอบสนองความต้องการของผู้เกี่ยวข้องได้ทุกฝ่าย เมื่อดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผู้ประกอบการควรจะต้องมีการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนควบคู่ไปด้วย เพื่อประเมินความเป็นไปได้ของแผน เพราะแผนที่ดีต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นไปได้ในการนำมาปฏิบัติใช้จริง จึงจะเกิดประโยชน์คุ้มค่าในการดำเนินการจัดทำแผนดังกล่าว ผู้ประกอบธุรกิจจำเป็นที่จะต้องมีความรู้และประสบการณ์เฉพาะด้านเป็นอย่างดี หรืออาจส่งให้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านในแต่ละแผนย่อยในแผนธุรกิจเป็นผู้วิเคราะห์ให้ความเห็นในความเป็นไปได้ของแผนดังกล่าว ดังนี้ หนึ่ง วิเคราะห์ความถูกต้องน่าเชื่อถือของข้อมูลพื้นฐานที่จะนำมาใช้ในการกำหนดแผน ว่ามีความเที่ยงตรงเพียงใด เพราะถ้าหากไม่เที่ยงตรงมาเสียตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้ว สิ่งที่จะถูกกำหนดขึ้นตามมาก็จะคลาดเคลื่อนและห่างไกลความเป็นจริง ที่อาจเป็นไปได้ในแผนทั้งหมด เช่น การได้ข้อมูลเกี่ยวกับคู่แข่งมาไม่ถูกต้อง ทำให้เราประเมินความสามารถของคู่แข่งผิดไป ผลที่ตามมาก็คืออาจทำให้เราประมาทคู่แข่ง หรือใช้กลยุทธ์ผิดทางไปก็เป็นได้ สอง วิเคราะห์วัตถุประสงค์จะทำอะไรเพื่อใครในสิ่งที่จะทำมีความยากง่าย สามารถหาวัสดุหรือวัตถุดิบที่จะใช้ได้ตลอดทุกฤดู ทั้งคุณภาพและปริมาณ เพื่อตอบสนองต่อผู้บริโภคที่ได้กำหนดไว้เมื่อวัตถุดิบมีน้อยหรือไม่พอจำนวนผู้บริโภคจำเป็นต้องลดลงตามเพื่อการดำเนินธุรกิจจะได้ดำเนินได้อย่างราบรื่นลดความเสี่ยงจากปัญหาสิ่งแวดล้อมเช่นสภาพเศรษฐกิจสังคมและการเมืองภัยทางธรรมชาติดังนั้นการวิเคราะห์ต้องตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูลให้เป็นแหล่งที่ถูกต้องสำหรับฐานข้อมูลและความทันสมัยของข้อมูล สาม วิเคราะห์เป้าหมายที่ได้กำหนดไว้ควรมีการวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้บริโภคจะเกิดประโยชน์หลายประการคือ สามจุดหนึ่ง ใช้ปรับปรุงกลยุทธ์การตลาดโดยการวิเคราะห์และออกแบบกลยุทธ์ได้ถูกต้องกว่า สามจุดสอง สามารถมีกลวิธีการเข้าพบลูกค้าก่อนหลังด้วยวิธีการต่างกัน สามจุดสาม สามารถปรับส่วนผสมทางการตลาดที่ถูกต้องได้ประสิทธิภาพหลายแง่มุมยิ่งขึ้นโดยใช้กลยุทธ์เชิงรวมจึงได้ผลกว่า สามจุดสี่ สามารถเพิ่มคุณภาพของศิลปะการปฏิบัติตามผลการตลาดโดยเฉพาะการโน้มน้าวชักจูงและการสร้างอิทธิพลเหนือผู้บริโภค สี่ วิเคราะห์ถึงผลตอบแทนของแผนปฏิบัติการเป็นการวิเคราะห์ว่าจะได้ผลตอบแทนคุ้มกับการลงทุนหรือไม่เมื่อสิ้นสุดแผนปฏิบัติการแล้วตามผลที่คาดว่าจะได้รับว่าจะได้กำไรเท่าไหร่หรือขาดทุนเท่าใดหลังจากผ่านการวิเคราะห์ทั้งสามข้อแล้วก็พอประเมินได้ว่าสมควรที่จะจัดทำตามแผนปฏิบัติการหรือโครงการนี้หรือไม่โดยพิจารณาความพร้อมของตนเองและสภาพแวดล้อมอื่นๆนำมาร่วมพิจารณาตัดสินใจด้วยแผนปฏิบัติการจะเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับผู้ปฏิบัติงานและวิธีการปฏิบัติงานเป็นสำคัญหากคิดได้ดีแล้วจะเห็นได้ว่าแม้แผนที่เขียนขึ้นไว้จะดีเพียงใดหากผู้นำไปปฏิบัติไม่มีความเข้าใจในแผนไม่เห็นความสำคัญหรือไม่ให้ความร่วมมือด้วยแล้วทุกอย่างก็อาจจะล้มเหลวสิ่งที่ผู้ทำแผนคิดว่าเป็นไปได้ก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ทางที่ดีแล้วในขั้นตอนการเขียนแผนควรจะเปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะผู้ที่มีหน้าที่ในการนำแผนไปปฏิบัติได้มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนด้วยเพื่อให้แผนนั้นๆเกิดความเป็นไปได้มากที่สุดในการนำไปปฏิบัติเป็นยังไงบ้างครับเราได้รู้ถึงความหมายวัตถุประสงค์การวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนปฏิบัติการไปแล้วหากมีข้อสงสัยสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนวิชาทักษะการประกอบอาชีพอชหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สองระดับประถมศึกษาและพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ